Welcome to Sleepy Cloud Podcast.
ภาพบ้านที่ดูดีจากข้างนอกอาจจะซ่อนความเหงา ที่กำลังหายใจไม่ออก หรือกำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ยืนอยู่ข้างใน จนกลายเป็นบ้านที่ถูกมองว่าเป็นบ้านแห่งความโชคร้าย แล้วบ้านแห่งความโชคร้ายจริงๆแล้วคืออะไร หนังสือไม่ได้เฉลยแบบชัดเจนว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านผีดุหรือว่ามีอาถรรพ์อะไรสักอย่าง แต่มันได้พาเราไปเห็นเหตุผลของคนที่รู้สึกว่า บ้านนี้ โชคร้าย บ้านน่ะ เป็นแค่ภาชนะใส่ของเท่านั้นนะ เพราะสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไม่ใช่ตัวบ้าน แต่มันคือสิ่งที่อยู่ภายใน ทั้งคน ความเงียบ ความคาดหวัง และความเจ็บที่ไม่มีชื่อ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sleepy Cloud Podcast ที่จะขอเป็นเพื่อนให้กับคุณผู้ฟัง ผ่านการเล่าเรื่องจากหนังสือ บทความ ภาพยนตร์ แอนิเมชัน ที่อาจจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตให้เบามากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับ episode นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับใครหลายๆคนเลยค่ะ แต่ สิ่งที่สวยงามนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่ ไม่ได้งดงามเลย และเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหลายๆบ้าน พูดถึงคำว่าบ้านแล้ว บ้าน ควรเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่ที่ รู้สึกสบายใจ เป็นที่ รองรับ เวลาเรารู้สึก เหนื่อย รู้สึก อยากพักผ่อน แต่คำว่าบ้านสำหรับบางคน อาจจะไม่ใช่พื้นที่ ที่อาจจะปลอดภัยสักเท่าไหร่ บ้าน ที่ควรเป็นที่พักใจ แต่กลับเป็นที่ที่เรารู้สึกเกรงที่สุด และยากกว่านั้นก็คือ คนในบ้าน เราอาจจะไม่ได้รู้สึกไม่พอใจ ไม่ชอบ เพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นความรู้สึกที่ควบคู่กันไป ทั้งความรู้สึกเบื่อหน่าย ความเกลียดชัง และความรักเข้าด้วยกัน รักจนรู้สึกผิดทุกครั้งที่อยากจะหนีออกไป รักจนคำว่า กตัญญูกลายเป็นโซ่ที่คล้องเอาไว้ในใจ ถ้าเรากำลังอยู่ในความรู้สึกแบบนี้ ขอให้รู้ไว้ก่อนเลยนะคะว่า เราไม่ได้แปลกเลยนะ และเราก็ไม่ได้อ่อนแอ เราแค่กำลังพยายามอยู่รอดในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนมากๆ คำว่าบ้านไม่ปลอดภัย บางคนอาจจะนึกถึงความรุนแรงทางร่างกาย แต่ความเป็นจริงแล้ว บ้านไม่ปลอดภัย เกิดขึ้นได้หลายแบบ บางบ้านปลอดภัยทางกาย แต่ก็ไม่ปลอดภัยทางคำพูด การถูกด่าถูกประชด ถูกเปรียบเทียบ ถูกทำให้รู้สึกว่าเราไม่เคยดีพอ บางบ้านก็ไม่ปลอดภัยทางอารมณ์ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวรัก เดี๋ยวทำโทษ ทำให้เราใช้ชีวิตด้วยการเดาวันต่อวัน บางบ้านไม่ปลอดภัยทางขอบเขต ถูกควบคุมทุกอย่างตั้งแต่เพื่อนที่คบ งานที่ทำ จนความฝันที่อยากมี บางครั้งการมีเหตุผลของเรา ก็อาจจะถูกตีความไปด้วยว่า อกตัญญู แล้วคำว่า กตัญญู กลับกลายเป็นภาระสำหรับใครหลายๆคน แล้วมันเป็นภาระได้ยังไง ความกตัญญูเป็นคุณค่าที่งดงามมากๆในสังคมเรา แต่บางครั้งมันถูกใช้เป็นกติกา ที่ทำให้คนต้องทนทุกอย่าง บางบ้าน คนในครอบครัว รู้สึกว่ามันหนัก มันเหนื่อย จนอยากจะหนีออกมา แต่พอหนีออกมาแล้ว ก็กลายเป็นว่าเราอกตัญญู เราไม่ยอม และพอเราไม่ยอม เขาจะเสียใจ แล้วเราก็จะเป็นคนผิด เราอาจจะต้องชดใช้ แม้ว่าเราเจ็บ หากว่าทุกอย่างที่เรารู้สึกแย่ ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ความกตัญญู แต่มันอาจจะเป็นหนี้ทางใจที่ถูกบ่มจนหนักเกินไป การตอบแทนกัน การให้ความเคารพซึ่งกันและกัน มันมีหลายรูปแบบเลยค่ะ และคำว่ากตัญญู เราสามารถตอบแทนกันได้ แบบไม่มีขอบเขต ไม่มีกฎกติกา ว่าจะต้องตอบแทนกันยังไง หากว่าลองเปิดใจ ลองค่อยๆทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน คำว่ากตัญญูอาจจะเป็นสิ่งที่สวยงามของทุกคนในบ้านก็ได้นะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนตั้งคำถามใหม่ว่ากตัญญูไม่ได้เท่ากับยอมถูกทำร้ายนะคะ เราขอบคุณได้โดยไม่ต้องทนทุกอย่าง เราเคารพได้โดยไม่ต้องยอมให้เขาล้ำเส้น หากว่าเราอยู่ในบ้านเดียวกัน บางทีเป้าหมายก็ไม่ใช่ทำให้เขาเข้าใจทั้งหมด แต่มันคือการทำหน้าที่เท่าที่จำเป็น และปกป้องใจให้ได้มากที่สุด เราอาจจะช่วยได้ในบางเรื่อง แต่ก็ต้องมีเพดาน เราอาจจะดูแลได้ แต่ไม่ใช่การแลกด้วยการถูกทำร้ายซ้ำ ประโยคนี้ที่อยากจะตอกย้ำกับทุกคนก็คือ เราสามารถเป็นคนดีได้โดยไม่ต้องเป็นคนที่ถูกทำร้าย มีหนังสือเล่มหนึ่งบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัว ผ่านบ้านหลังหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าเป็นบ้านแห่งความโชคร้าย เป็นงานวรรณกรรมญี่ปุ่นค่ะ ของคุณมาจิดะโซโนโกะจากสำนักพิมพ์พิโคโร ที่บอกว่า บ้านเป็นเหมือนภาชนะที่เก็บเสียงเงียบๆของคนที่เคยอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน และเป็นเสียงที่บางครั้งดังที่สุดในใจ แต่ไม่มีใครได้ยินจากภายนอก หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า บ้านสะสมความเหงา กับเรื่องราวที่ไม่มีใครได้ยินค่ะ เป็นเล่มสีเขียวอ่อนๆ มีภาพวาดของบ้านหลังหนึ่งจำนวนสามชั้น เรียกได้ว่าเป็นหนังสือที่มีหน้าปกที่สวยน่าอ่านมากๆเลยค่ะ ในเล่มจะประกอบไปด้วยห้าเรื่องราวของความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เชื่อมโยงกัน โดยในแต่ละคนคือคนละช่วงชีวิต คนละบ้าน คนละบาดแผล ตั้งแต่ความฝัน เรื่องครอบครัวแสนสุข ไปจนถึงช่องว่างที่ค่อยๆงอกขึ้นในความสัมพันธ์ การเริ่มต้นใหม่ ความโดดเดี่ยว และความทุกข์ที่ซ่อนอยู่หลังคำว่า บ้านแห่งความสุข อย่างตอนที่หนึ่งมีชื่อว่า บ้านหลังสุดท้าย นี่คือตอนที่หลายคนอ่านแล้ว รู้สึกอบอุ่น แต่ก็รู้สึกหน่วงไม่น้อยเลย เพราะในเรื่องได้เล่าถึงการเริ่มต้นของครอบครัว แบบคนธรรมดามากๆเลยค่ะ ในเรื่องพูดถึงสามีภรรยา ที่ตั้งใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านสามชั้น และกำลังวางแผนทำเป็นร้านตัดผมในชั้นล่างของบ้าน ช่วงต้นจะพาให้เราเห็นถึงความกังวลของการเข้าบ้านใหม่ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงคำเล่าลือกันว่าแถวนั้นน่ะ บ้านนี้เรียกว่าบ้านแห่งความโชคร้าย และมีเหตุการณ์เล็กๆอย่างต้นไม้ สวนหลังบ้านที่ทำให้ใจของคนในบ้านเริ่มหวั่นไหว ไฮไลท์ของตอนนี้เป็นเพียงแค่บทสนทนาธรรมดากับคนรอบบ้านที่ค่อยๆเปลี่ยนมุมมองให้เห็นว่าความสุขไม่ได้มาจากการที่เราควบคุมทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบ แต่มาจากวิธีที่เราเลือกที่จะมองมันค่ะ ในตอนที่สอง มีชื่อว่า บ้านของการเล่นพ่อแม่ลูก ตอนนี้ชื่อฟังดูแล้วน่ารักดีนะ แต่เนื้อหาข้างในค่อนข้างเจ็บ เป็นเรื่องของครอบครัว ที่พยายามประคองความสัมพันธ์เอาไว้ เหมือนบางบ้านที่อยู่ด้วยกัน ด้วยคำว่าหน้าที่ มากกว่าคำว่าเข้าใจ แกนหลักของตอนนี้คือช่องว่างที่เพิ่มขึ้นในความสัมพันธ์ แม้จะพยายามทำให้บ้านดูปกติแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ทำให้เห็นว่า การเล่นเป็นครอบครัว บางทีก็เป็นกรอบกำบังความจริง ความเหงาของคนในบ้าน ความเหนื่อยของคนเป็นพ่อแม่ หรือความไม่เท่าเทียมที่ค่อยๆกัดกินหัวใจ สำหรับในตอนที่สามมีชื่อว่า บ้านดักแด้ ตอนนี้ชัดมากๆในเรื่องของที่พักใจ และการซ่อนตัวเพื่อฟื้นฟู หนังสือวางภาพว่า บ้านบางหลังทำหน้าที่เป็นเหมือนดักแด้ ไม่ได้แก้ปัญหาให้หายไปทันที แต่ให้พื้นที่ให้คนในบ้านได้พัก ได้หายใจ และค่อยๆกลับมายืนได้อีกครั้ง ตอนนี้พูดถึงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ และเพื่อนที่เคยรักกัน ได้กลับมาเกี่ยวพันกันในบ้านหลังนี้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่รักแบบหวานๆ แต่เป็นรักแบบคนเคยเจ็บ เคยพลาด เคยทิ้งกัน แล้วต้องเรียนรู้ว่าจะอยู่ใกล้กันแบบไหนไม่ให้ทำร้ายกันซ้ำๆ สำหรับในตอนที่สี่มีชื่อว่า บ้านกินฝัน ตอนนี้จะว่าด้วยเรื่องของความรู้สึกของคนที่เคยมีความฝันแบบชัดมากๆ แล้ววันหนึ่งมันถูกชีวิตกัดกินไปทีละนิด โดยภาระ ความคาดหวัง และข้อจำกัดที่ไม่ได้เลือกเอง แต่หนังสือไม่ได้พาเราไปในทางที่สิ้นหวังอย่างเดียวนะ เพราะธีมของตอนนี้แม้จะไม่สมหวัง แต่ก็เริ่มต้นความฝันครั้งใหม่ได้อีกครั้ง มันก็เลยเป็นตอนที่อ่านแล้วเหมือนโดนสะกิดว่า ฝันอาจเปลี่ยนรูปได้ แต่อย่าให้มันตายไป และสำหรับในตอนสุดท้ายค่ะ บ้านแห่งความสุข เป็นตอนปิดเล่ม ที่จะพาเราไปเจอกับความย้อนแย้งที่สุด บ้านที่มีชื่อว่า บ้านแห่งความสุข แต่กลับเต็มไปด้วยความทุกข์ ตอนนี้มักจะเล่าในโทนที่ทำให้เห็นว่า ภาพบ้านที่ดูดีจากข้างนอก อาจจะซ่อนความเหงา ที่กำลังหายใจไม่ออก หรือกำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ยืนอยู่ข้างใน จนกลายเป็นบ้านที่ถูกมองว่าเป็นบ้านแห่งความโชคร้าย แล้วบ้านแห่งความโชคร้ายจริงๆแล้วคืออะไร หนังสือไม่ได้เฉลยแบบชัดเจนว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านผีดุหรือว่ามีอาถรรพ์อะไรสักอย่าง แต่มันได้พาเราไปเห็นเหตุผลของคนที่รู้สึกว่าบ้านนี้โชคร้าย อาจจะมาจากความจริงที่เรียบง่ายว่าเป็นบ้านที่มีคนเอาความคาดหวังมาวางเอาไว้เยอะมาก และเมื่อชีวิตไม่ได้เป็นไปตามนั้น ความเงียบ ความเหงา ความผิดหวัง จะถูกสะสมจนทำให้บ้าน ดูเหมือนเป็นต้นเหตุ ทั้งที่จริงๆแล้ว มันเป็นแค่ที่เก็บเรื่องราวเท่านั้น แก่นประโยคที่เหมือนจะปักหมุดสำหรับเล่มนี้ มีแนวคิดว่าบ้านน่ะ เป็นแค่ภาชนะใส่ของเท่านั้นนะ เพราะสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไม่ใช่ตัวบ้าน แต่มันคือสิ่งที่อยู่ภายใน ทั้งคน ความเงียบ ความคาดหวัง และความเจ็บที่ไม่มีชื่อ สิ่งที่หนังสือเล่มนี้ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ คือการใช้คำว่าบ้านเป็นกระจกสะท้อนครอบครัว บ้านในเล่มนี้ไม่ใช่สถานที่อบอุ่นตามอุดมคติ แต่มันสะท้อนความจริงว่า บ้านอาจเป็นทั้งที่พักใจ และเป็นที่สะสมความเหงาในเวลาเดียวกันค่ะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนในบ้านสร้างร่วมกันด้วยนะ จะเห็นได้ชัดเจนว่า โทนเนื้อเรื่องเล่าได้แบบเรียบๆเลยแหละ แต่บีบหัวใจแบบสุดๆ เล่มนี้ไม่ได้ดราม่าแบบโครมครามนะคะ แต่มักจะแทงด้วยรายละเอียดเล็กๆ ที่เราคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวัน และเล่มนี้ก็ไม่ได้สรุปนะคะว่าใครเป็นคนผิด ใครเป็นคนถูก แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มันพาเราไปให้เห็นความเป็นมนุษย์ในหลายๆมุม บางคนทำร้ายกันเพียงเพราะไม่รู้วิธีในการรัก บางคนอดทนเพราะคิดว่าเป็นหน้าที่ บางคนอยู่ต่อเพราะคำว่าครอบครัวมันหนักกว่าความสุขของตัวเอง หนังสือเล่มนี้ชวนกลับไปถามตัวเองว่า เรากำลังอาศัยอยู่ในบ้าน หรือกำลังอาศัยอยู่ในความคาดหวังของคนอื่นกันแน่ นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะคะ ของหนังสือที่มีชื่อว่า บ้านสะสมความเหงา กับเรื่องราวที่ไม่มีใครได้ยิน อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่า บ้านอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัยของทุกคน แต่หากว่าเรามีวิธีที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ เราอาจจะทำให้บ้านเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกอบอุ่นได้ไม่มากก็น้อย อาจจะมีบางมุมของบ้านที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ เราเพียงแค่อาจจะหาเวลาเอาตัวเองออกมาจากพื้นที่ที่เรารู้สึกอึดอัดก่อน และหากว่าเราออกมาแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราก็มีวิธีที่สามารถดูแลคนที่บ้าน ดูแลบ้านหลังหนึ่งที่เราเคยจากมาได้ในหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ เหมือนที่ในหนังสือย้ำว่าบางคนน่ะอาจจะทำร้ายกันเพียงเพราะว่าไม่รู้วิธีรัก บางคนอดทนเพราะคิดว่าเป็นหน้าที่ บางคนอยู่ต่อเพราะคำว่าครอบครัวมันหนักกว่าความสุขของตัวเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่ในสังคมเราใน บ้านหลายหลังอาจจะแบกรับอยู่ มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยนะคะ เพียงแค่เรามาหาวิธี ที่จะจัดการกับความทุกข์นั้นๆให้สบายใจที่สุดค่ะ แน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการกับความทุกข์นั้นให้หายไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพียงแค่เราจัดการให้มันอยู่ในพื้นที่ที่เราอาจจะควบคุมมันได้ และรักษาใจให้ได้มากที่สุดค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบวรรณกรรมญี่ปุ่นโทนแบบหม่นนิดๆ อบอุ่นหน่อยๆ แบบว่าเจ็บจริงแต่ไม่ทำร้ายเรา หรือคนที่กำลังเหนื่อยกับคำว่าบ้าน ครอบครัว หน้าที่ ก็ลองอ่านเล่มนี้ดูนะ มันเป็นการเข้าใจความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน แล้วบอกเลยว่าตอนจบจะมีการเคลียร์ทุกปมแบบชัดๆ เพราะเสน่ห์ของความจริงที่บางบ้านไม่ได้จบสวย แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้นั่นเองค่ะ และสำหรับคืนนี้ หากว่าท่านใดที่กำลังแบกรับความทุกข์ แบกความเครียด ความไม่สบายใจอยู่ ลองปล่อยความทุกข์ทุกอย่างลงก่อน ลองหลับตาเบาๆ ปล่อยใจให้สบาย หยุดทุกความคิดที่กำลังเครียด นึกถึงแต่ภาพที่สวยงาม มันอาจจะดูเหมือนเป็นเพียงแค่การจินตนาการ แต่จินตนาการตรงนั้นมันจะค่อยๆ สร้างสารแห่งความสุข มันจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้น และร่างกายก็จะได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ พร้อมตื่นขึ้นมา เจอกับเรื่องราวดีๆ และอาจจะเจอทางออกที่ดีมากขึ้นก็ได้ค่ะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Have a good night. Bye PSU Broadcast.